ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาดมโนภิรมย์ อำเภอบ้านหวานครับอำเภอบ้านหวานจังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ อ่านักท่องเที่ยวครับ อยู่ริมโขงพอดีครับพี่น้อง ริมโขงพอดี มีบรรยากาศ อ่าอยู่หาดมโนภิรมย์ครับหาดมโนภิรมย์ บรรยากาศดีเลยทีเดียว อ่ามื้อนี้เป็น วันธรรมดาครับ วันธรรมดาแล้วก็มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอีก หลายพอสมควรครับพี่น้องหลายพอสมควรครับ สามารถเอารถลงมาได้ครับ สามารถเอารถมาได้ครับพี่น้อง รถลงมา ข้างล่างหาดได้เลยครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ เป็นหาดยาวลงไปเลยครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง เดินชมหลายๆหม่องหลายๆแจหลายๆบ่อน มีอ่า สนามวอลเลย์ครับ อ่าวอลเลย์หรือตะกร้อเนาะนี่ผมก็ได้ <laughs> เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่ง ได้เล่นครับนี่เพิ่นอาจสิมีกิจกรรมหยังอยู่ครับ ผมมาตอนนี้เห็น เห็นกางเน็ตอยู่ นักท่องเที่ยวสามารถ อ่ามาท่องมาเที่ยวได้ครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียว ครับ บรรยากาศหาดมโนภิรมย์ อำเภอบ้านหวานครับอำเภอบ้านหวานจังหวัดมุกดาหารครับ รถลา มาท่องมาเที่ยวกันหลายทีเดียวครับ ครับ มาครับ ขาย สิ่งขายของก็เลาะขายแบบนั้นนะครับพี่น้อง เห็นนักท่องเที่ยวก็มาอยู่ครับ แต่มุกดาหารบ่มีผลกระทบเด้อครับเด้อ นักท่องเที่ยวยังมาหลาย คือเก่านี่ครับ มุกดาหารบ่มีผลกระทบ เพราะว่า เพิ่นก็มีแนวทางการป้องกัน อ่าบ่ให้สารเคมี รั่วไหลมาทางนี้ครับ มุกดาหารยังคึกคักคือเก่าครับ หาดมโนภิรมย์ บรรยากาศ ดีเลยทีเดียว สงกรานต์นี่อาจจะ บ่มีฮอดหม้องสิว่างว่าแหละครับแถวนี้สงกรานต์ ถ้าทุกปีนี่ นักท่องเที่ยวมากันหลายเลยครับแถวนี้ เป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มไปครับ ครับ เดี๋ยวสงกรานต์ผมสิกลับมาเก็บภาพบรรยากาศอีกทีหนึ่งครับ คลายร้อนเป็นหม้องคลายร้อนเป็นอย่างดีเลยครับ ครับ เป็น วิวทิวทัศน์ของหาด มโนภิรมย์มุกดาหารครับ ครับนักท่องเที่ยวก็สิมา นั่งตามแคนี่แหละครับ ตามแค ท่องเที่ยวก็สิมา ท่องเที่ยวกันนี่ครับ ครับ มีเรือน้อยให้เที่ยวนำครับ เรือน้อยให้เที่ยวนำ สามารถนั่งเรือออกไปได้แล้วก็ไปนั่ง ตามเกาะต่างๆครับ เกาะต่างๆครับ ย่างไปนั่งตาม อ่า แคต่างๆครับ รถสามารถเอาลงมา ฮอด ริมน้ำได้เลยครับพี่น้อง ถ้ามีรถติดรถหยังนี่ เพิ่นเอารถไถดึงขึ้นขึ้นให้ได้ครับพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีเลยทีเดียว ดีเป็นดีครับพี่น้อง สวยสดงดงามขนาดเลย มีสกูตเตอร์ให้ขี่ มีโน่นมีนี่ให้ขี่นะครับ บรรยากาศหาดมโนภิรมย์มุกดาหารครับ ไปไปมาก็มาแวะ เล่นเม็ดเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้เด้อครับนะ นี่ครับ มีกางเกงมีเสื้อผ้า ขายครับ บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว หาดมโนภิรมย์มุกดาหาร ครับ น้ำนี่ใสสะอาดดีนะครับพี่น้อง ใสสะอาดดีขนาดเลย ครับ เป็นหม่องท่องเที่ยว หม่องคลายร้อนครับ ไปเบิ่งเพิ่นเอาสกูตเตอร์ลงครับ นี่ครับ รถสามารถแล่นลงมาฮอดหลุมได้เลยครับพี่น้อง อากาศดีเลยทีเดียว บ่มีติดลมครับเพราะว่าเป็นทรายแบบ แบบแน่นๆนะเป็นทรายแบบแน่นๆนะครับ เดินมาก็ไกลพอสมควรนะครับครับ บรรยากาศหาดมโนภิรมย์มุกดาหารครับ อากาศดีเลยทีเดียวพี่น้อง ขายทุกมื้อบ่นะ บ่สัมภาษณ์หน่อยเด้อ <laughs> อ๋อมาขายเสื้อผ้านี่ครับ ตั้งแต่มีข่าวไอ้ อันนี้มาบ่ค่อยมีหลายเนาะ อ๋อ เอ้ยหมวกเราบ่มีผลกระทบดอกหมวกเราก็ได้ แม่นน่ะ อืมมันบ่มีผลกระทบอยู่แล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวสงกรานต์ก็คือสิหลาย <laughs> สิหลายคือเก่าครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ หาดมโนภิรมย์ หาดมโนภิรมย์มุกดาหารครับพี่น้อง <laughs> ขายดีบ่ครับ อ่าขายดีบ่มื้อนี้
บ่ปานใดครับ
บ่ปานใดเนาะ <laughs> ลูกค้ายังบ่หลายครับลูกค้ายังบ่หลาย อ่าช่วงสงกรานต์คือสิหลายครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศหาดมโนภิรมย์มุกดาหารครับพี่น้อง ครับ ปลาก็ยังมีบ่อนอยู่นะครับพี่น้อง ปลายังมีบ่อนอยู่ บรรยากาศ เย็นสบายเลย แม่ค้าอยู่หาดมโนภิรมย์ครับ เป็นไงน้อขายดีบ่ครับ
พอได้ขายอยู่ค่ะ
พอได้ขายอยู่ ครับ
วันนี้ลูกค้าไม่เยอะ
ไม่ขายไปเยอะเนาะ ปกติมาขายคุมื้อบ่ครับ
มาขายทุกวันค่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวก็ใกล้ช่วงสงกรานต์คือสิ ขายดีกว่านี้อยู่
ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ได้ยินข่าวนู่นข่าวนี่เขาก็ย้านแหน่นักท่องเที่ยว <laughs> มีผลกระทบพอสมควร
ค่ะระวังโตขึ้น
ครับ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  อ๋อครับผม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมครับขอบคุณครับ เป็นแม่ค้า อ่าอยู่หาดมโนภิรมย์ครับ หาดมโนภิรมย์ ก็ช่วงสงกรานต์ก็คือสิ ได้ขายดีกว่านี้เพิ่นว่า ขายดีกว่านี้ ข่าว ออกมาก็มีผลกระทบพอสมควรครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศหาดมโนภิรมย์มุกดาหาร เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำเล่นใน ครับ เฮ้ยเด็กๆหันมา หันมาหน่อย เร็ว <laughs> เด็กๆนี่ ลงเล่นน้ำครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจอีกหม่องหนึ่งของมุกดาหารครับ นี่ครับ เล่นน้ำแบบ ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว เนี่ยชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเหยียบขี้ตมไปหาเพิ่น นี่ครับ อ๋อมีเฮือน้อยขายอีก อ๋อเฮือน้อยบริการถึงที่เลยครับ <laughs> ขายดีบ่ครับ
จ้า จ้าขายดีอยู่ค่ะ
ครับผม
จ้าอยู่หาดมโนภิรมย์เด้อค่ะมาอุดหนุนได้เด้อค่ะ
ครับ <laughs>
จ้าทุกอย่างยี่สิบขายไม่แพงหรอกค่ะ
ครับครับบริการส่งถึงที่
จ้าบริการถึงหน้าซุ้มเลยค่ะ
ครับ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 
จ้า
อ๋อเพิ่นมีเฮือน้อยนะครับพี่น้อง
จ้าปีนี้ออกป้ายแดงค่ะ
มีเฮือน้อยออกป้ายแดงพอแล้วปีนี้
ป้ายแดงได้ค่ะปีนี้
<laughs> ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับมาหาดมโนภิรมย์ก็ได้ นี่ครับ มีถั่วมี มีถั่วมีหยังอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับในกับในแก้ม
ค่ะมีผลไม้ทุกอย่างค่ะ มียำหมูม่วงพร้อมสี่สิบบาทค่ะ
ครับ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 นี่ครับ เฒ่าแก่เพิ่นปีนี้ถอยป้ายแดงออกเลยเพราะว่า
จ้า
กิจการปีกายนี่ไปดีเพิ่นว่า
จ้า
อ่า
จ้านี่ยังใส่กล่องโฟมอยู่ค่ะ
ช่วง ว่า
จ้า
เดี๋ยวส่ง
นี่อยากให้ลูกค้าได้กินอาหารเย็นๆอยากจะผลไม้สดๆนะคะ
อ๋อครับครับ ครับครับครับ
ก็เลยต้องออกป้ายแดงมาอุดหนุนซอยย่ายนี่เด้อค่ะ
<laughs>
เด้อผู้ใดมา
ครับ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 เดี๋ยว
จ้าซอยผ่อนเรือนี่เด้อ
ครับ <laughs> ครับผมครับครับเดี๋ยวลูกค้า
จ้า
เอฟ ซี ข่อยก็แตกมาสวดๆมาอุดหนุนเจ้าดอก
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับครับรวยๆเฮงๆครับ
มียายอ่อนนะคะเด้อ
ครับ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 
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ อย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับเด้อผู้มาเที่ยวมาเล่นหาดมโนภิรมย์ของมุกดาหารครับ ครับ หน้าร้อนนี่บ่มี หม้องสิไปไสก็มาเล่นมาเที่ยวได้เด้อครับพี่น้องนี่ครับ เป็นบรรยากาศชิลๆบรรยากาศชิลๆอ่า หาเล่นหาเที่ยวมาพักผ่อนครับ หาพักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อนหย่อนใจตามประสา อ่าเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนะครับเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็มา พักผ่อนหย่อนใจ หาเล่นหาเที่ยวครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศอยู่หาดมโนภิรมย์ครับหาดมโนภิรมย์ นี่ครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว ท่องเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมา นี่ครับ กลับแล้วบ่ครับ
ครับ
มาแต่ไสน้อ
มาจากของใช่ครับ
ฮะ
มาจากกสินครับ
กาฬสินธุ์พู้น อู้มาไกลพอสมควรเนาะ
ตามอำเภอของใช่
ว่าโอ้มาเที่ยวโดยเฉพาะนี่บ่ครับ
ครับ
อ๋อโอ้ยมาแต่กาฬสินธุ์บ่ได้ครับพี่น้องเฮา
อยากมาเล่นน้ำโขงครับ
ว่าคักบ่แหละ
เนี่ยงามครับงาม
งามงาม อย่าลืมกลับมาแวะเล่นอีกเด้อครับเด้อส่วนสงกรานต์ครับผม พี่น้องมาแต่กาฬสินธุ์ครับผม กาฬสินธุ์เพิ่นบ่มีน้ำโขงเนาะ
ว่าครับพี่น้ำซี่
มีน้ำซี่น้ำซี่ <laughs> น้ำซี่ นี่ครับ มาไกลครับมาไกลครับผม ขอบคุณครับ ครับบรรยากาศชิวๆอยู่หน้า อาหาดมโนภิรมย์ครับหาดมโนภิรมย์ ผู้นั้นไปผู้นี้มา ก็มาแวะเล่นแวะเที่ยวเด้อครับพี่น้อง ครับ ช่วงสงกรานต์นี่แฮ่งสิคึกคักหลายกว่านี้ครับพี่น้อง อ่าช่วงนี้ได้ยินข่าว อ่าโน่นนี่นั่นแน่ก็เลย ค่อนข้างสิตื่นเนี่ย ท่องเที่ยวก็ได้อีกอย่างหนึ่งเป็นมื้อ วันธรรมดาเนี่ยครับมื้อนี้ วันธรรมดาเนี่ยก็เลย บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาหลายปานใดครับ ปูปลาย่าน้ำยังลอยอยู่เด้ครับนี่ บ่ต้องห่วงเรื่องสารเคมีครับ นี่ปูปลานั้นน้ำยังลอยกันเต็กอยู่ เพราะว่ามุกดาหารเฮาบ่มีผลกระทบเพิ่นว่าข่าวออกมาแล้ว บ่มีผลกระทบครับ ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมา อ่าเยี่ยมมายามมาเล่นมาเที่ยวหาดมโนภิรมย์ได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศดี วัน สุดสัปดาห์วันหยุดยาวของเทศกาล อ่าสงกรานต์ค่ะเชิญมาเล่นมาเที่ยวเด้อครับน้อง นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งครับ <laughs> ผมไปตั้งใดก็เก็บเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับครับ ปูปลาญานาคยังดิ้นตึมๆอยู่คือผมว่านี่ครับนี่ ครับ บ่ได้ตัวครับบรรยากาศดีดี บรรยากาศอยู่หาดมโนภิรมย์ครับพี่น้อง หาดมโนภิรมย์ อ่า เป็นวันธรรมดาเนี่ยผู้คนก็เลย บ่ค่อยมาท่องมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว เบิ่งปลายังแล่นอยู่เลยครับพี่น้อง น้ำโขงยังบริสุทธิ์ดีอยู่ ครับ ปลายังลอยน้ำลอยไทย พื้นพื้นแต่ละมองละแจ้นี่ สิแน่นเลยเลยครับนี่แน่นไปเลย เพราะว่าเพิ่น อ่าเอารถเอาหยังลงมาแล่นได้ มาแล่นลงมา หาทางหลุมนี่ได้ครับ สามารถเอารถ ลงมาหา จอดทางหลุมได้ครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว ครับ เป็นบรรยากาศหาดมโนภิรมย์ครับพี่น้อง มโนภิรมย์ รถใหญ่รถน้อยสามารถ ลงมาฮอด อ่า ชายหาดได้ครับ จากรถใหญ่รถน้อย เพิ่นมีทางให้ลงมาครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง รถใหญ่รถน้อย บรรยากาศหาดมโนภิรมย์ นี่ค่ะขายปลาหมึก ขายดีบ่ครับแม่ค้า ขายดีอยู่บ่
แม่ค้าอายแม่ค้าอาย
<laughs> แม่ค้าอายกล้องโอ้ยครับผม
กี่บาทลูก
อืม
กี่บาทลูก
ช่วงเทศกาลเดี๋ยวก็ ครับผม เอาแตงโมหน่อยปะ เอาถุงเดียวนั่นล่ะเอาถุงเดียว เอาถุงหนึ่งกันนะ จ้า ลุงหน่องลุงน้องน้องลุงครับ นี่ครับบรรยากาศ ข้างบนครับข้างบน หาดมโนภิรมย์ อากาศดีเลยทีเดียว อากาศเย็นสบายเลยครับพี่น้อง สามารถเอารถ ลงลงมาข้างล่างได้เลยครับ พวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถอิหยังรถบรรทุกต่างๆนี่สามารถลงเอาไปได้ครับพี่น้อง เพิ่นมีทางลงแล้วก็ แล่นไปจอด เป็นลานจอดรถแบบสะดวกสบายเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว สงกรานต์เดี๋ยวผมสิกลับมาเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้องอีกเทื่อหนึ่งครับ อี พี นี้ก็ขออนุญาต อ่าจากพี่จากน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ